เป็นเรื่องราวของการยิงปืนหลังที่กำบังหรือไม่ใช่หลังที่กำบังแต่เป็นแนวราบล้วนๆครับ ทั้งหมดมันมีอยู่ทั้งหมด6ท่านะครับ6ท่าก็ใช้ในเงื่อนไขแตกต่างกันไปยิงลอดใต้ท้องรถหรือยิงลอดใต้ ช่องประตูหรือที่กำบังต่ำเผื่อยามจำเป็นไม่งั้นล้มไปทำอะไรไม่ได้เลย ยกมือไหว้อย่างเดียวก็ไม่ work ครับ
Unique Climate ปรับสมดุลความชื้นให้ทุกธุรกิจของคุณและที่พักอาศัย KS Custom แต่งสวยแต่งหล่อแต่งซิ่งแต่งเทพให้อาวุธคู่กายคุณ อโยเดียตอบทุกโจทย์ที่คุณต้องการให้จัดระบบระเบียบโครงสร้างในทุกธุรกิจและธุรกรรมเพื่อการบริหารที่สะดวกสบาย Gun Maintenance Spray สเปรย์น้ำมันหล่อลื่นบำรุงรักษาปืนกลิ่นสปอร์ต
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสาระ GUNS วันศุกร์นะครับที่จะมาบอกกล่าวแนะนำสาระและเทคนิคดีๆเกี่ยวกับอาวุธปืนกันเป็นประจำในทุกๆเดือนไม่ทุกๆวันศุกร์ละเพราะตอนนี้ผมทำรายการเพิ่มขึ้นมาแทรกเพื่อความหลากหลายนะครับ และ ทุกรายการทุกตอนคุณไม่ควรละเลยเหมือนเดิมครับ และสำหรับในศุกร์นี้นะครับจะเข้าสู่ episode ที่22นะครับเรามีพูดกันถึงเรื่องการยิงหลังที่กำบังซ้ายและขวาไปแล้วนะครับการเลือกยิงเป้าความสำคัญของเป้านะครับแล้วก็มียิงหลังที่กำบัง ในแนวต่ำ นะครับ แล้วก็ส่วนตอนนี้ที่รับปากกันไว้นะครับจริงๆแล้วมีคนขอมาว่าอยากให้แนะนำเรื่องของการยิงปืนมือเดียวก็เอาไว้เป็น episode ถัดไปกันแล้วกันนะครับส่วน episode นี้เคยรับปากไว้แล้วว่าจะเป็นเรื่องราวของการยิงปืน หลังที่กำบังหรือไม่ใช่หลังที่กำบัง แต่เป็นแนวราบล้วนๆครับซึ่งโดยทั่วไปก็ จะยิงกันอยู่ในท่าของ prone หรือว่ายิงในท่านอนคว่ำอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันจะมี เงื่อนไขหรือมีกรณีที่จะต้องใช้แตกต่างกันไปซึ่ง วันนี้ผมทำคลิปไว้แล้วทั้งหมดมันมีอยู่ทั้งหมด6ท่านะครับ6ท่าก็ใช้ในเงื่อนไขแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวไงลองชมคลิปก่อนครับ ครับผมและจากคลิปที่ท่านได้ชมไปนะครับจะมีทั้งหมด ผม ทำสาธิตท่ายิงไปทั้งหมด6ท่านะครับจะมีท่านอนคว่ำและยิงแบงหน้านะครับและนอนคว่ำในยิงท่าตะแคงขวา ก็คือนอนตะแคงขวานะครับแล้วก็มีนอนตะแคงซ้าย นะครับส่วนสารท่าหลังจะเป็นท่าล้มหงายยิงนะครับล้มหงายยิงไปทางขวาและล้มหงายยิงไปทางซ้าย ซึ่งจริงแล้วเนี่ย ในการใช้มันค่อนข้างแตกต่างกันนะครับในกรณีผมเอา3ท่าแรกก่อนนะครับ สำหรับ3ท่าแรกนะครับในการนอนคว่ำยิง นะครับในการนอนคว่ำยิงจากที่ดูคลิปไปนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับนอนคว่ำยิงก็อย่างเช่นยิงลอดใต้ท้องรถ หรือยิงลอดใต้ ช่องประตูหรือที่กำบังต่ำเพื่ออะไรเพื่อที่เราได้ลดเป้าหมายตัวเองให้ต่ำที่สุดภัยคุกคามที่มองเข้ามาเขาไม่รู้ตำแหน่งเราแน่ชัดเขาจะมองไม่เห็นเราเลยโดยปกติคนจะไม่มองต่ำอยู่แล้ว ถ้าคุณอยู่ใน แนวราบนะครับภัยคุกคามที่จะเจอคุณจะต้องก้มลงไป แล้วมองลอดใต้ไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้น โดยปกติแล้วถ้าภัยคุกคามเข้ามาเขาจะมองในระดับสายตาไว้ก่อนนะครับพอดูในระดับสายตาไม่มีนั่นก็คือว่า เขาพลาดแล้วเพราะเราเล็งยิงไว้อยู่ด้านล่างอยู่แล้วนะครับนั่นคือ ในการนอนคว่ำนะครับซึ่ง เทคนิคในการนอนคว่ำทั้ง คว่ำตรงตะแคงขวาตะแคงซ้ายเนี่ย ไม่ได้เป็นเรื่องของการ จู่โจมนะครับเป็นเรื่องของการ ระวังป้องกันมากกว่านะครับก็คือเราสามารถซ่อนตัวไว้แล้วสังเกตการภัยคุกคามว่าอะไรอย่างไรแน่ค่อยตัดสินใจนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของการล้มตัวลงนะครับ ยิงหลังที่กำบังในท่าตะแคงขวานะครับจะเห็นว่าท่าทางในการที่ผมลงไปนะครับจากที่อยู่ในคลิปนะครับ เหมือนกันครับเป็นหลักการเดียวกันเลยต้องจำไว้เลยนะครับยิงหลังที่กำบังขวาให้เท้าขวานำนะใน episode ที่ผ่านมานะครับลองย้อนกลับไปดู ยิงหลังที่กำบังต่ำหรือคุกเข่ายิงนะครับก็ เราจะออกไปทางขวาแล้วก็คุกเข่าขวายิงออกทางซ้ายก็คุกเข่าซ้ายนี่ก็เช่นกันนะครับถ้าเราจะล้มตัวลงตะแคงยิงทางด้านขวาเนื่องจากว่าทางด้านซ้ายเราอยู่ในที่กำบังและเราไม่อยากเปิดเผยตัวในแนวตั้งขึ้นมายังอยู่ในแนวราบนะครับเพราะนั้นเราจะต้องเอาเข่าขวาลงก่อนนะครับเสร็จแล้วเอาก้นนั่งลงไปเป็นคุกเข่าต่ำนั่งลงที่ส้นเท้าเนี่ยนะครับและค่อยล้มตัวลงตะแคงด้านข้างสำหรับคนที่สรีระไม่เอื้อมหน่วยอาจจะเอามือยันแล้วค่อยลงไปก่อนและเล็งยิงนะครับในการเล็งยิงยิงเหมือนกันหมดยืนยิงนั่งยิงนอนยิงตีลังกายิงคงไม่มีนะครับมีแต่ในหนัง grip ซ้ายนะครับ grip ซ้ายให้หนัก grip ขวาให้เบาเพราะถ้าคุณเก่งมือขวาเมื่อไหร่นิ้วคุณจะเก่งตามและจะกระตุกไกนะครับเพราะนั้นการยิงให้แม่นยำในท่าที่คุณไม่คุ้นเคย ไม่ว่าจะหน้า ขวาซ้ายหรือหงายอะไรก็ตามเนี่ย เราต้อง grip มือซ้ายให้ดีก่อนเล็งดูศูนย์และเดินไกลเติมไกลในนัดแรกต้องแม่นยำให้เข้าก่อนนะครับส่วนนั้นต่อไปเนี่ยรอศูนย์ตกมาแล้วยิงตามนะครับเมื่อกี้พูดถึงการล้มตะแคงยิงในหลังที่กำบังในแนวราบทางด้านขวา ทางด้านซ้ายก็เช่นกันครับ เราลงเข่าซ้ายก่อนนะครับและ เอาก้นหย่อนลงไปนั่งที่ส้นเท้านะครับก็เรียกว่าท่าคุกเข่าต่ำนะครับและล้มตัวลงไปทางด้านข้างถ้าไม่ไหวก็มือซ้ายยันแล้วค่อยลงนะครับแล้วก็กิบปืนเล็งไปที่เป้าหมาย แล้วก็ทำการยิงนะครับทีนี้จะเห็นว่าในการที่ผมลุกขึ้นทั้ง3ท่าเนี่ยนะฮะ ท่าที่เรานอนคว่ำเนี่ยเราอาจจะพยุงตัวขึ้นไม่ค่อยได้ใช้มือค้ำได้ครับ ในทางกีฬาก็เหมือนกันนะครับแต่ต้องระวังแนวปืนสำคัญเลยนะครับกฎความปลอดภัยนะครับถ้าคุณจะลุกขึ้นมาคุณยิงอยู่อย่างนี้แล้วคุณเอามือยันอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย แนวปืนมันผ่านร่างกายหรือร่างกายมันผ่านแนวปืนก็จะถูกสั่ง stop ทันทีเพราะว่าอะไรถึงคุณจะยิงเป็นเป้าสุดท้ายแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า กรรมการยังไม่ได้สั่งว่าจบ unload show clear เพราะนั้นมันมีกระสุนอยู่ในอำเภอนะครับ และเวลายิงจบให้เรานิ้วออกนอกโก่งไกนะครับเวลาเราจะลุกเอามือยันให้ดีอย่างมีสติแต่ชีวิตจริงอีกเรื่องหนึ่งนะครับอาจจะภาวะแสงน้อยมืดค่ำก็แต่ยังไงแล้วถ้าเกิดว่าเรายิง ภัยคุกคามซึ่งหน้าจบไปแล้วอ่ะเรายิงจบไปแล้วตามกฎของความปลอดภัยก็คือนิ้วเราไม่เข้าไกลอยู่แล้วถ้าศูนย์ไม่ได้ชี้ไปยังเป้านะครับ ล้มหน้านะครับจะใช้คุกเข่าขวาคุกเข่าซ้ายก็ได้หรือคุกสองเข่าก็ได้แล้วมือซ้ายยันแล้วลงเวลาลงเวลาขึ้นทำเหมือนกันครับเอาศอกปักมือซ้ายยันขึ้นมาในท่าคุกเข่าแล้วค่อยขึ้นมานะครับแล้วค่อยเคลียร์ปืนในการกีฬาเหมือนกัน เน้นย้ำขออย่างเดียวคือแนวปืนให้ผ่านร่างกายเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ สามท่าหลังนะครับ ทำไมต้องล้มหงายนะครับทำไมต้องล้มหงายเอาท่าล้มหงายในแนวตรงก่อนนะครับในท่าล้มหงายนี่จริงๆแล้วเนี่ย โดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราจะทำการยิงเราควรจะหมอบลงไปคอยและเล็งที่ภัยคุกคามหรือเป้าหมาย เพื่อความแม่นยำแล้วก็ยิงเหมือนที่เห็นทั่วๆไปแหละครับพวก sniper หรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่ในกรณีที่ต้องหงายยิงเนี่ยมันเพราะอะไร ผมอนุมานว่า1นะครับตอนถอยมาแล้วสะดุดล้ม2ก็คือ รีบถอยมาหรือโดนปะทะมาแล้วล้มลงไปอาจจะโดนยิงหรือโดนฟันมาทีนึงแล้วเรา พยุงลำตัวไม่อยู่ล้มลงไปเนี่ยเราสามารถชักปืนเพราะฉะนั้นในการล้มหลังผมถึงทำเป็น contour เพราะเราไม่ได้ขึ้นลำไว้นะครับเพื่อให้ดูว่าจริงๆแล้วมันก็ทำได้ไม่ได้ยากอะไรและอีกอย่าง ให้เรียนรู้ไว้นะครับยังถ้าไม่คล่อง ไม่ชินอย่าเพิ่งไปซ้อมเรื่องพวกนี้เพราะว่าถ้าหลบไม่ดีเนี่ย แนวขามันจะผ่าร่างกายนะครับถ้าลำตัวเนี่ย ยังไงอะ ถ้าไม่แข็งแรงพอ อาจจะ พุงอาจจะยื่นขึ้นมาหรือว่าตัวอาจจะห้อยต่ำลงไปนะครับก็อันตรายแต่ถ้าเกิดเป็นปืนเปล่าไม่ใส่แมกกาซีนเคลียร์ปืนก่อนอย่างนั้นโอเค ลองฝึกดูได้ครับเผื่อยามจำเป็นไม่งั้นล้มไปทำอะไรไม่ได้เลย ยกมือไหว้อย่างเดียวก็ไม่ work ครับเรามีปืนนะครับก็ในกรณีนี้จะเห็นว่าผมติดเป้าสูงขึ้นมาเพราะว่าอนุมานว่าผมล้มลงไปนะครับ จริงๆแล้วการล้มมันก็ ที่ผมทำมันมีท่านะครับเหมือนกันครับผมล้มในแนวตรงผมคุกเข่าเข่าขวาลงก่อน ก้นหย่อนเป็นคุกเข่าต่ำนะครับและ พับเข่าขวา ล้มตัวลงนอนแยกขาออกแล้วทำการยิงนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาคนเราที่มันล้มจริงๆอ่ะก็ล้ม เพลงไปเลยหงายหลังลงไปเลยแต่ ถ้าเกิดเราฝึกฝนไม่ดีๆเราถึงเราจะล้มจริงๆเราจะอาจจะเอาขาขวายันเรามือซ้ายยันตัวไว้ก็ได้นะครับแล้วทำการยิงตอบโต้กลับไป เช่นเดียวกันครับล้มหงายไปทางด้านขวาเนี่ยผมก็เอาเข่าขวาลงเอาก้นนั่งทับที่ส้นเท้านะครับในท่าคุกเข่าต่ำ แล้วก็หงายตัวลงไปโดยที่เข่าขวาเนี่ยหักมาอย่างนี้แล้วหงายตัวลงไป แล้วก็ตะแคงหงายไปทางด้านขวาแล้วยิง ท่านี้ก็เป็นท่าที่ใช้กรณีฉุกเฉินเหมือนกับนอนหงายยิงเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นท่าที่สุดวิสัยเวลาลุกค่อนข้างลุกยากนะครับ ยิงเป้าทางด้านขวาในท่านอนหงายก็คือว่าเราลงไปทางด้านนั้นพอดีแล้วก็ผมเอายางกั้นไว้ก็คืออนุมานว่ามันมีสิ่งกีดขวางอยู่ตรงกลางเพราะนั้นเราจะเอียงตัวออกไปยิง ซ้ายก็เช่นกันเพียงแต่ว่าเราเข่าซ้ายลงคือถ้าเอาขวาลงเข่าขวาลงได้ไหมแบบ เฮ้ยถ้าเกิดลงไปทางด้านซ้ายจริงๆแล้วเอาเข่าขวาลงมันผิดมันต้องเด้งตัวขึ้นมาลงใหม่ ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกไว้มันจะเป็นอัตโนมัติไปเองนะครับจากช้าก็จะเป็นเร็วเพราะมันจะคล่องแคล่วขึ้น เอาไว้ฝึกไว้ครับฝึกไว้ บางทีถ้าใช้มันจะได้ใช้ได้เป็นคล่องแคล่วแล้วก็ได้ ปกป้องชีวิตทรัพย์สินคุณและครอบครัวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับท่าทางในการลุกก็แน่นอนถ้าเกิดว่าคนที่ สรีระไม่ได้หรือว่าสูงวัยหรือว่าคนที่อาจจะมีกล้ามเนื้อไม่มากนะครับก็น้ำหนักตัวมากอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆยันขึ้นก็ได้เพราะเรา ภัยคุกคามเรา ได้ถูกกำจัดได้สิ้นสุดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ค่อยๆลุกก็ได้หรือว่าจะใช้เทคนิคการลุกแบบพับขาขึ้นแล้วก็ลุกขึ้นมาก็ได้อย่างทางยุทธวิธีเขาก็ฝึกฝนกันในท่านี้เหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเทคนิคการยิงปืนในแนวราบนะครับทั้งคว่ำตะแคงขวาตะแคงซ้าย3ท่า3เงื่อนไขนะครับแล้วก็ ยิงในท่าล้มหงายนะครับ แล้วก็หงายขวาหงายซ้ายก็เป็น6ท่าทั้งหมดใช้ในกรณีที่ต่างกันนะครับแต่ว่าโดยเบื้องต้นแล้วไปฝึกนอนคว่ำให้ดีจะดีกว่านะครับนอนคว่ำหน้าตรง ทางขวาหรือทางซ้ายเพราะว่าในโอกาสที่คุณจะยิงลอดใต้ที่กำบังเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปว่าจะมีตรงๆให้คุณยิงตรงๆนะ เพราะว่าหนึ่งแล้วถ้าคุณเห็นเขาตรงเขาก็เห็นคุณตรงเหมือนกันแต่ถ้าคุณเอียงแล้วคุณยิงโดนเป้าหมายได้มันก็จะดีกว่านะครับยิงออกทางขวายิงออกทางซ้ายนะครับ สำหรับในช่วงท้ายนะครับที่ตั้งใจว่าจะเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะเป็นเรื่องของจะเป็น คำถามที่เกิดจากในระหว่างการฝึกอบรมนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาถามมานะครับว่านู่นว่านี่ว่านั่นผมก็พยายามจดบันทึกไว้ที่คนไม่เคยสัมผัสแนวกีฬายิงปืนแบบ Action Shooting นะครับหรือว่าไม่เคยมาเรียนรู้เรื่องระบบการยิงปืนของ HDP เลยหรือว่าในระบบ Defense ต่างๆเลยนะครับก็จะจดคำถามเหล่านั้นไว้แล้วก็จะมาพูดในตอนท้ายของ สาระการวันศุกร์นะครับ สำหรับคำถามแรกนะครับ มีคนถามผมหลายท่านเหมือนกันนะครับว่าทำไมยิงต่อเป้า ต้องยิง2นัด นะครับทำไมต้องยิงต่อเป้า เป้าละ2นัดยิงนัดเดียวก็อยู่แล้ว ยิงนัดเดียวโดนก็คือโดนนับคะแนนก็ง่ายนะครับเพราะอะไร ผมขอตอบว่านะครับ โดยชีวิตจริงนะครับหรือคนที่ฝึกยุทธวิธีเองกีฬาพวกนี้มันมาจากของเจ้าหน้าที่นะครับมาจากในยุคสงครามหลังยุคสงครามโลกครั้งที่2ไม่ใช่หลังยุคสงครามเวียดนาม มันประมาณปี 1970 นะครับก็ จะมีการจัดเป็นกีฬาพวกนี้ขึ้นให้กับเจ้าหน้าที่ พวกทหารอะไรที่เขาไปฝึกมามันเป็นระหว่างหน่วยระหว่างประเทศเขาจัดแข่งกันที่อเมริกานะครับก็คือของ IPSC ในรุ่นแรกเลยนะครับมีการประชุมก่อนแล้วก็จัดงานนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นกีฬาพวกนี้มันเลย Action Shooting มันเทียบเคียงกับความจริงมานะครับเพราะความคุ้นเคยของเจ้าที่เหล่านั้นที่มาลงแข่งในครั้งแรกแล้วก็สืบเนื่องสืบต่อกันมาเพราะนั้นทักษะในการยิงต่อเป้าครั้งสองนัดจึงติดไม่อย่างตอนนู้นเพราะอะไรในหนึ่งนัดเนี่ยในการยิงหนึ่งนัดเนี่ย คุณ เผื่อไว้สำหรับคนที่แบบไม่ได้มีความแม่นมากอ่ะมันไม่เหมือนเกมนะครับ ไม่เหมือนเกมเพราะจริงๆแล้วก็คือ AI มันจะช่วยเราเวลา headshot เนี่ยเป้าไกล headshot เอาคนยิง เป้าไกลๆในเกมแล้วยิง headshot มายิงปืนจริงนี่ก็ไม่ธรรมดาไม่หมูเหมือนกันนะครับมันต้องมีเรื่องของความเร็วกระสุน ความจุของดินปืนหัวกระสุนความเร็วลม ระยะทางต่างๆนานานะครับเพราะนั้นในการยิงหนึ่งนัดเป๊ะเข้าหัวตึกแล้วตายเลย บางทียิงเข้าหัวแล้วฉลับออกก็มีนะครับเพราะนั้นในการยิงปืนนะครับไม่ว่าในชีวิตจริงหรือการฝึกยุทธวิธีหรือเป็นแนวกีฬา Defense หรือจะเป็น IPSC หรือของ HDP เองยิงต่อเป้าเลยกำหนดให้ยิง2นัดนะครับ ด้วยในการถ้าเกิดเป็นเรื่องของการกีฬาเองยิง2นัดก็คือถึงเหลือเพื่อขาดครับนัดแรกไม่เข้านัด2เข้า เรื่องเดียวกันครับ ถ้าในความเป็นจริงถ้ายิงกับต่อสู้กับภัยคุกคามยิงหนึ่งนัดอาจจะไม่โดนในสิ่งที่คุณต้องการคือไม่โดนจุดสำคัญนะครับด้วยความตื่นเต้นตกใจนัดแรกยิงตุ้งไป อาจจะยิงไม่ต้องเล็งเนียนมากยิงให้เขาหยุดเสร็จแล้วนัด2เรามีเวลายิงอีก1นัดนะครับเพราะนั้นยิง2นัดชัวร์กว่านะครับนี่คือคำตอบ ซึ่งก็คือมาจากเกมกีฬามาจากในยุคสงครามเกมกีฬาต่อเนื่องมาจนใช้กับชีวิตจริงได้แล้วก็ใช้กับเกมกีฬาในทุกวันนี้ ครับผมและสำหรับ สาระการวันศุกร์ ของเดือนนี้นะครับซึ่งวันนี้เป็นเราอัดกัน ถ่ายวันที่ 28 ที่ 28 เนี่ยตอนนี้เขามีแมตช์ warm up อยู่ถ้าคนติดตามในเพจ HDP เองนะครับก็จะรู้กิจกรรมต่างๆถ้าคนดูอยู่เข้าไปติดตามนะครับมันมีอะไรดีๆเยอะในเพจ HDP นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจผมด้วยนะครับผมได้รู้ว่ามีคนดูผมอยู่นะจะได้มีกำลังใจทำต่อครับก็พยายามทำให้ดีขึ้น ในฐานะที่ไม่ได้เรียนมาดังด้านนี้ไม่ได้เรียนถ่ายภาพไม่ได้เรียนภาพยนตร์หรือเรียน นิเทศวารสารประชาสัมพันธ์อะไรผมไม่ได้เรียนอะไรมาเลยนะครับก็เคยพูดไปแล้วว่าทำเนื่องจากในช่วงโควิด แล้วพอจบโควิดก็นึกว่าจะไม่ทำลูกศิษย์ก็ถามมาผมดูอยู่นะครูเมื่อไหร่จะก็ว่ากันไปครับอันนี้ก็เลยพอทำไปแล้วก็ อยากจะทำอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาบ้างก็ตอนนี้ก็จะมี อย่างศุกร์ปลายเดือนผมก็จะลงเป็นเรื่องของราคากระสุนนะครับเพราะว่า จริงๆมีแนวคิดจะทำนานแล้วแต่ก่อนนี้ราคากระสุนมันนิ่งก็ไม่ได้พูดถึงอะไรแต่ตอนนี้มันไม่นิ่งมันมีของขาดมีอะไรก็เผื่อเพื่อนๆพี่ๆที่มาจากต่างจังหวัดจะเข้ามาที่สนามก็จะได้อัปเดตก่อนว่ามันมีกระสุนหรือเปล่าตอนนี้คุณแบบตั้งใจมาเต็มที่เลยนะครับเข้ามาถึงสนามแล้วไม่มีกระสุนยิง แผ่วเลยเสียเที่ยวเลยนะครับเพราะนั้นเบอร์โทรผมก็ลงไว้ให้โทรเช็คก่อนได้ว่ามีกระสุนไหมจะได้ไม่เสียเที่ยว นะครับก็ส่วนรายการที่2ก็จะเป็น กันวาไรตี้กันวาไรตี้ก็จะเชิญแขกมาซึ่งเทปแรกก็ได้ดูกันไปแล้วจะเป็นครูเมย์นะครับซึ่งตอนนี้เรียกว่านายกเมย์ของ สมาคมกีฬายิงปืนสายยุทธนะครับซึ่งเป็นกีฬาของ คนไทยเพื่อคนไทยและใครในโลกก็ยิงได้นะครับ ในเทปต่อไปจะเป็นท่านใดก็ติดตาม ชมกันครับมีเชิญมีจีบไปแล้วแน่นอนว้าวเหมือนกันตอนนี้ครูเมย์ก็มีเรื่องว้าวหลายว้าวแล้วแต่เราเอาไว้ก่อนเปลี่ยนคนอื่นบ้างนะครับสำหรับรายการที่3ก็คือรู้ไว้คุยซึ่งตอนแรกเนี่ยผมดูจากยอดไลค์ก็น้อยก็โอเคไม่เป็นไรจริงๆแล้วมันมีอะไรที่ผมอยากทำ ซึ่งไม่ใช่ เหมือนกับตอนที่ทำไปมันมีอะไรแปลกๆอยู่เยอะแต่พอผมจะทำขึ้นมาปุ๊บตอนแรกมันก็เลยต้องกลับเข้าไปที่ ปฐมกาลของอาวุธในยุคที่มนุษย์อุบัติก็คือในยุคดึกดำบรรพ์นะครับก็นึกคำเท่ๆอาจจะอ่านยากก็ลบไปเลยไม่ดูก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ทำไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันก็มีคนดูผมอยู่แล้วก็ ถ้าเกิดพอมีเวลาก็ดูบ้างนะครับก็จะ ผมเองก็อยากดีใจและมีกำลังใจที่จะทำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดอะไรก็ได้ที่สื่อสารมาถึงผมทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับผิดถูกมีอะไรแนะนำได้นะครับแต่ เบาๆอย่าว่าผมเพราะว่าจริงๆแล้วการยิงปืนทุกคนไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ทักษะที่เรียนรู้มาเรื่องหนึ่งแต่แตกฉานออกไปคนละอย่างตามทักษะที่ตัวเองสามารถทำได้ตามบุคลิกร่างกายสูงต่ำดำขาวอ้วนล่ำเตี้ยผอมนะครับ มันอาจจะต้องปรับออกไปเป็น ในรูปแบบที่ต่างกันไปเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ว่าจะมาบอกกันว่าไอ้นี่แม่งไม่ใช่ที่เขาเรียนมาเป็นอย่างนี้อันนี้มั่วแล้วมั่วมั่วมั่ว มันอยู่ที่ว่ายิงโดนหรือไม่โดนนะครับเรื่องท่าไว้ทีหลังเพียงแต่ว่าถ้าผมแนะนำผมจะแนะนำให้มันปลอดภัยไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะเน้นย้ำเรื่องของความแม่นยำอยู่เสมอนะครับปืนต้องปลอดภัยอยู่เสมอนะครับโอเคสำหรับ ศุกร์ ของเดือนนี้ในรายการสาระการวันศุกร์ยังไงผมต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ ในรายการอื่นๆแต่จะลงให้ทุกวันศุกร์เลยครับติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ